ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดอยู่นี้ทำให้หลายองค์กรการทำงานต้องหยุดชะงัก หรือมีการทำงานจากที่บ้านเป็นหลัก แต่ปัญหาส่วนใหญ่จากการทำงานที่บ้าน คงหนีไม่พ้นในเรื่องของการจัดการเอกสาร ที่ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนการทำงานที่ออฟฟิศ อุปสรรคต่างๆ ในเรื่องของการอนุมัติงาน รวมไปถึงการแชร์ข้อมูลร่วมกันภายในองค์กร แล้วคุณล่ะคะ เจอปัญหาจากการทำงานที่บ้านแบบนี้หรือไม่
เมื่อต้องเปลี่ยนเอกสารจากกระดาษมาเป็นดิจิทัลจะจัดการอย่างไร เอกสารส่วนใหญ่ยังคงเป็นรูปแบบกระดาษ ต้องเสียเวลาสแกนเอกสารเหล่านี้ให้อยู่ในรูปแบบของไฟล์ และทำให้ไม่สะดวกในการจัดการเอกสาร รวบรวมไฟล์หลากหลายฟอร์แมต คุณจะทำอย่างไรเมื่อต้องมีการรับหรือส่งไฟล์ที่มีขนาดใหญ่ คุณอาจจะเคยเจอปัญหาการส่งอีเมลไม่ผ่าน เนื่องจากมีข้อจำกัดของขนาดไฟล์ ทำให้ต้องตัดแบ่งไฟล์เพื่อส่งอีเมลหลาย ๆ ครั้ง หากคุณมีเอกสารที่ต้องขออนุมัติจะทำอย่างไร อย่างแรกนะคะ ก็ต้องสั่งพิมพ์เอกสารให้อยู่ในรูปแบบของกระดาษ เสียเวลาเข้าออฟฟิศ รอนายอนุมัติ จากนั้นก็ต้องนำเอกสารที่อนุมัติแล้วมาสแกนให้เป็นไฟล์เพื่อทำการส่งต่อ และเมื่อเปลี่ยนเอกสารมาเป็นดิจิทัล จะป้องกันเอกสารอย่างไรให้ปลอดภัยมากขึ้น ข้อมูลสำคัญรั่วไหลเพราะส่งอีเมลผิด หรือพนักงานแอบส่งข้อมูลความลับของบริษัทไปให้กับคู่แข่ง
ทั้งหมดนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นจริง ครั้งนี้เราจะผ่านวิกฤตเหล่านี้ไปได้อย่างไร พลาดไม่ได้กับ solution จาก Fujifilm Business Innovation ที่จะเผยทางออกเจาะลึกทุกปัญหาในการทำงานของคุณ โปรดติดตามน้องว้าวุ่นและพี่ฟูจิได้ใน Work from Home The Series อี พี หนึ่ง ถึง อี พี แปด ที่จะช่วยให้คุณดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง และอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
และท่านสามารถติดตามข่าวสารของ Fujifilm Business Innovation ได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้ค่ะ